เดี๋ยววันนี้มาพาเดินดูเกาะ ลมแรงวันนี้ แอบดูฝรั่งออกกำลังกาย ดอกไม้ตามธรรมชาติขโมย แอบถ่ายบ้านคนอื่น พาเดินเล่นดูเกาะรอบๆเกาะเล็กๆ เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดออก สมัยก่อนตรงนี้เป็นโรงเรียน แต่ตอนนี้เขาขายให้คนทำงานไปแล้ว ก็เป็นคล้ายๆเขาเรียกอะไร อพาร์ตเมนต์
ไปเลย
พอมีแดดพอได้โชว์วิวอะจ้ะ ข้างบนนี้ลมแรงนิดนึง เดี๋ยววันไหนอากาศดีๆ ไม่มีลมค่อยพามา ช้างลงมาจากเขา บ้านคนเกาะจะเป็นประมาณนี้ เก่า ดูไป บ้านไม่เยอะ สนามฟุตบอล ทะเล เจอเรือหนึ่งลำ ปิ้วปิ้ว มีหาดอยู่กับเขาหน่อยนึง ลมแรงไปนิดนะจ๊ะวันนี้ ที่นี่ดีอย่างหนึ่งถึงจะเป็นเกาะ เขาก็สร้างเครื่องออกกำลังกายให้ทุกคนหรือว่าให้ใครที่ว่ามาเที่ยวเกาะเนี้ยเล่นได้ ไม่ต้องเสียสตังค์นะจ๊ะ มีที่เตะมวยด้วย เฮ้ย โอ๊ยไม่ถูก เฮ้ย ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นะคะ กดซับตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ